500เดี๋ยวค่อยแบ่ง EP เอา
อันนี้ห้องไหนเนี่ย
ห้องนี้ครับห้องเก็บของ
อันนี้ห้องเก็บของเหรอ
ถังขยะเขียวฟ้าแดงปลายห้า
ไอ้ผมแม่งอยู่ทุกที่
ไอพงมันเฝ้าทุกที่เลย ดีแล้วไม่เหงา
กูว่า
แดง
จำ
น้ำเงิน
จำมาก่อนเออถังแดงอะ ชัดเจนเว้ย แดงน้ำเงินเขียวอ่ะฮะ ใต้นี้มีกล่องด้วยวะ
ได้ไหน
เนี่ยกล่องอะไร
มีแล้วมั้ง
อาจจะปกติ
555
หรือเปล่าดูดีๆ
แล้วกูไม่ได้ดูในถังขยะมันมีขยะใส่หรือเปล่า
ฝั่งนั้นกูไม่ได้ดูแต่มันก็มีเหมือนกัน ปกติแหละ
ปกติแหละไป
อันนี้น่าจะปกติ ปกติมึงวิ่งฝั่งนี้ดิจ้ามึงจะไปไหน เออเฮ้ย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 คอมเป็น อ้าว
กู
อ้าว โอ้ยแล้วแดกปุ๊บ เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรอะ
อ่ะเราสรุป เอ้า เราต้องเอ้าไปกี่ เราอยู่ชั้น101ไม่ใช่เหรอวะ501
เออ
กดแม่ง
ไม่ใช่อ่ะ อ้าวถูกด้วย
เอ้า แสดงว่าเมื่อกี้มันก็คือไอ้นี่แหละ
อ๋อเมื่อกี้คือแบบนี้เลย
ถังขยะมีขยะทำไมเงากูตัวใหญ่จังอะ
มีขยะเออวะทำไมเงาตัวใหญ่ๆวะ
เงาตัวโคตรใหญ่ อะ ตอนแรกมันมีเงาด้วยเหรอวะเงามันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีนะไอ้ที่ผิดปกติไปเถอะ เงาตัวใหญ่ไป เฮ้ยมึงออกก่อนสิ จะรีบไปไหนล่ะ
เอาไว้
อี
กดลิฟต์ไม่ถูกเดี๋ยวก็หมุนไปนู่น เดี๋ยวก็วี่
<laughs> อ่าอะไรที่แบบ เสียงอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยไอ้จ่าผิดปกติเอ็งชักมาไงวะ ไอ้ชั้นบนเนี่ย
เฮ้ย
บอกแล้วมันต้องเห็นอะไรแบบเห็นคาตาอย่างเงี้ยเต็มตา
ถังดับเพลิงจิ๋วอะ แต่เมื่อกี้เข้าไปเงามันก็ใหญ่ปกติอยู่นะ
เหรอ แล้วเมื่อกี้เราเดาแล้วว่าเราเดาอะไรไปวะ
แย่แล้ว เราเดาว่าเงามันใหญ่
ที่ป่าแล้วกันแล้วมัน
เราผิดอะไรวะ
คืออะไร
เนี่ยเมื่อกี้ครับ
ถังอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ไอ้วางระเบิดเรียบร้อยซีโฟ
เมื่อกี้อะไรตัวแดงๆอ่ะ
มีตัวแดงๆด้วย
เออ
กลับไปดูไหม เดี๋ยวเรา save แล้วเรากลับไปดูได้สักหน่อยไหม
อ่า แดงๆไม่รู้อ่ะเป็นคนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดู
โอ้ยไอ้ผงนี่ว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยกลัวไอ้พงเลยกูเห็นอะไรแดงๆแล้ว
เฮ้ยแม่งตัวใหญ่ด้วยว่ะกิดมันเข้าลิฟต์ไปก่อน โอ้โหใหญ่ติดหลังคา โอ้ย
ไม่ระเบิดเหรอวะโอ้โหโอเคไอ้เหี้ย
เป็นระเบิดอีเชียแล้ว กดอันบนอันบนอันบนกดอันบน
เอ้าไม่ตายเหรอ อันบนเหรอสุดยอดเลยวะเมื่อกี้กูเห็นอะไรไม่ผิดพลาดดีเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตัวใหญ่เป็นคนอะตัวใหญ่ๆอะ
<laughs> ไอ้ผงแม่งตัวขึ้นได้นี่ไปเลยเพดานอะ
มันมีปลั๊กนี่เลยเหรอวะ
เนี่ยสรุปเงามันใหญ่ปกติอยู่แล้วอะ
แล้วเมื่อกี้เราไปผิดพลาดอะไรวะ
<laughs> เราถูกอะไรก็ไม่รู้อะ
ไอ้จ่ามันมีปลั๊กนี่ด้วยวะตัวไหนอะกูไม่เคยสังเกตเลย
ไม่ได้ดูแต่ข้างในถัง ป้ายห้าอันนี้อันนี้อันนี้ปกติ ปกติป่าวะ
ตอบปกติดีกว่า
ปกติแล้วเนาะ
เซฟอะ กูไม่อยากจะเชื่อเลยอะ เออมันมีปลั๊กเอ้าแล้วเราถูกได้ไงวะ
กิด อ่ะ
เฮ้ยเอ้า
ว้าวมีดอกมาด้วย อ๋อมันกอดกู
เออ โอ้ยมันพุ่งออกมาแล้วตัวมันก็หายไปเลยอะ
มันแบบมันอู้
<laughs> อย่างยอดเลยกิจ อ๋อ
<laughs> กูแค่จะเข้าไปดูใกล้ๆอะ
มันกอดมึงไง
มันออกมาแบบทีโพสต์อะ
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย มันค่อยๆลอยเข้ามาหาหน้าเบื่อจ๋า
<laughs> ถังขยะ
ซองนี่มีแล้วปะวะ
ห้าห้าแล้วก็ห้าปกติ กล่อง
มันมีอะไรผิดพลาด
ปกติอันนี้ปกติ เงา ทำไมเงากูหัวโล้น
ปกติมั้งเงาอะไอ้พวกเงานะปกติต้องดูอะไรที่แบบเห็นคาตา มึงต้องหลังสังเกตไอ้ตรงหลังนี่ดิเผื่อมีมันเขียนอะไรไว้
ไม่มีว่ะ
ปกติจริงๆเหรอวะ ปกติอันนี้ปกติ ปกติอยู่ฝั่งนี้ไปไหน
ปกติ
ใช่เหรอวะ
กูเนี่ยเริ่มไม่ปกติละ ผิดที่กูหรือผิดที่มันวะ
ฝั่งนี้ดีกูถูกแล้ว ถ้าปกติต้องวิ่งมาฝั่งนี้เพราะทางนี้แล้วเราวิ่งมาจากนู่นไม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะผิดที่กูหรือผิดที่มันวะ
อะไรวะ ไม่ใช่หรอก
อุ้ย
อุ้ย
ปิดใส่กูอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย มาคู่เลย
อ่า
เอาเฮ้ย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 
อะไรมึงปิดใส่กูแล้วมึงเคาะทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ไหนจริงก็เข้ามา ประตูปิดอยู่
อีกทีมันหลุดมาได้เลยอะอุ้ย
เออ อะไรเฮ้ยมันจามมาด้วยวะกิด
อุ้ยไอ้จ่ารับก่อน จ่าไอ้จ่า
กิดมึงอยู่ฝั่งนู้นดิถ้ามันวิ่งไล่ใครจะได้วิ่งออก ฮะ
อะไรไอ้
อีซอมมี
ปกติก็ว่าอย่างงี้
ไม่ได้ดูใกล้ๆด้วยวะเมื่อกี้นึกว่าประตูมันจะพังเข้ามา
เมื่อกี้มันนี่เว้ยมันมาจากหนังเรื่องหนึ่งอะหนังฆาตกรโรคจิต เหี้ยตกใจหมดเลยสัสปิดประตูคู่อะ
เรียบร้อยไม่มีคนได้ขำเลยเมื่อกี้
อันนี้น่าจะปกตินะทัน
ห้าห้าห้าปกติ
ถ้าสัมผัสได้
กล่องใหญ่กล่องบนหนึ่ง
เอ๊ะ
ไม่มีสีแดงมีแต่เหลืองฟ้า
ถ้าว่าตรงนี้ปกติ
ปกติก็ได้ครับ
เอ้า
ห้าห้าห้า ข้างในถัง ข้างในถังเหมือนเดิม
หึเอ๊ะบนพื้นมันมีเงาอะไรอะ
เงาอะไร
เฮ้ยเป็นเงารูปยิ้มอะ หน้ายิ้มอะไอ้จ่ามดูดีๆเห็นปะ
อ๋อรูปยิ้มอย่างนี้ได้ป่ะอ๋อเป็นต้องมองทางนี้
เออ
แม่งเมื่อกี้กูมองทางนี้กูเห็นเป็นอมองอัด
เอาบอกอะไร
<laughs> กำลังแบบตุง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 ดุง
ว่าอันนี้บอกว่าที่เราตอบมั่วๆแล้วมันก็ถูกอะ
เออ เราไม่ได้ดูพื้นด้วย
โอเค
กลับกลับกลับ หรือมึงอยากไปโดน
ไอ้พวกขยายไอ้พวกขยายตัวได้ด้วยอะยังไม่ชอบอ่ะ
ปากกระเป๋า ถังขยะยังปกติครับ ห้า
ถังขยะนี่มันจะไม่มี
ห้าแล้วก็ห้า
น่าจะปกติมั้ง
อุ้ยปกติปกติ
ปกติอ่ะงั้นปกติฟัง
ปกติแหละ ขอเช็ครอบ
โอ้ไม่ละไม่ละ ไปจ้ะ มึงกดไปชั้นต่อไปเลย
กูต้องมาตกใจจำปกติที่แต่กูไม่ตกใจจำผีสุดยอด
มึงตกใจอะไรไปเดียว
ต้องมาตกใจแบบจำที่แบบจอเปลี่ยนสีจอฟ้าแปลกๆไปกลับเร็ว
ไปจ้าปะ ไม่ปกติ กูรอลุ้นในหมีน teddy bear อยู่
ห้าห้าห้า
อันนี้น่าจะปกติอะ
ปกติ
อันนี้น่าจะปกติอะเกมเร็วเลย อืมอืม โอ้ teddy bear teddy bear teddy bear
กิดลองเข้าไปดูดิ
มาวะ
ลองเข้าไปดูมันจะแบบมันจะเอากอดมึงเว้ยมันจะแบบจุ๊บมั่ว
เฮ้ย
ต้องเข้าไปใกล้ ออกมาแล้วแม่ง teddy แบน
แค่เนี้ย
อูมัว
แค่เนี้ยโอ้โหกูยู่เลยจะรั่วเลยกู
<laughs> เพื่อนกูตายเป็นสิ่งปกติ
ถ้ามันเป็นเรื่องปกติกูไม่จะพูดไงล่ะ
ห้าห้า ห้า
อันนี้น่าจะปกติเอาวะ
ใช่ปกติว่ะ
เป็นไปได้ไงวะ ปกติ ฝั่งนี้ไอ้เหี้ยหลงทุกอย่างจริง
ปกติอะเอาฮะ
ๆอ๋อ
เดี๋ยวคลิปไม่ตลก กูลืมจริง
นั่นไงกูไม่
อ้าว กิด
อะไร อะไรวะมันผิดพลาดอะไรวะผมไม่เข้าใจวะอันนี้กูไม่เข้าใจจริงๆวะ
อ่า
กูไม่เข้าใจวะหรือเราขึ้นผิดลิฟต์จริงๆวะ ถูกเลยเราวิ่งมาจากไกลๆ ถูกแล้วเว้ย
มันผิดอะไรวะ
จ่ามานี่ดิ น็อตนี่มันอยู่อย่างนี้ถูกแล้วเหรอวะ
รัดเลย เออประตูกลับด้านนี่วะ โอ้ยโอ้
ใช่ไหมเออนี่ไงจริงด้วยกูว่าแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเรื่องเช้าเนี่ย ไอ้
ปกติ <laughs> เข้าลิฟต์มาถูกแล้วแต่มันผิดปกติ
เออ
ไปกลับ
โอ้เนี่ยชัดเจนเลยปะเหี้ยมันเล่น
เดินมาดีๆมองหน้ากูทำไม วนละมาเอาบอย
ที่บอกได้แบร์วะ พื้นไม่มี แม่งไหนวะ อันนี้อาจจะปกติอะไรครับท่าน ดูประตูแป๊บ โอเคนะประตูอะ น่าจะปกติอะ
ไปปกติปกติ
ไปวะ
โอเค
เชี่ย
รอบนี้ขอดูใกล้ๆหน่อย จ้องอย่างนี้เลยมันจามโดนกูแมวเดี๋ยวตาย
<laughs>
อะชอ อะชอไม่มีรอยประตูกูเหนียว
จอห์นนี่ ไหนวะ อันนี้ เอ้ยไม่มีถุงขยะไอ้จ่ากูรู้ละเนี่ยถุงขยะไม่มี อันเนี้ย
ไม่มี
ปกติมันจะเป็นถุงแบบ ปกติมันเป็นถุงกลมๆเว้ย กูสังเกตมาเยอะละ ไงไปกูบอกแล้ว
โอ้ยเชี่ยโคตรโหด ไปกลับ
งานไวเว้ย ห้องนี้ ปกติแน่นอน
ปกติใช่ไหม
เฮ้ย ลุ้นนั่นน่ะลุ้นนั่นน่ะ เป็นอะไรไปวะ เงาเงา แค่แสงเงา layer ดีครับตอมใช่ปะจ่า
เอาไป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  แต่ก็กลัวที่ไหนกระใจหรอกนะ
ฮะ อะไร เจออะไรอะเมื่อกี้มันเจออะไร
เปล่ามันมีเลขหกมีเลขหกอยู่หลังถังขยะ
อ๋อ
กลับเลยก็ได้นะ
อะไรแบบเมื่อกี้
กลับเลยก็ได้นะเปล่าประตู
มันลอยอยู่มันลอยอยู่
กูไม่จำกูไม่เข้าซ้ำสองหรอก
สุดยอดอย่างนี้ดิจ่าสุดยอด
จำได้
เลยแค่ครั้งเดียวเสียแล้ว นี่ผีโผล่มาจากรูปภาพนี่น่ากลัวเยอะเลยบอกให้ ไอ้เลขพัสดุปกติ
แต่ขยะผมปกติครับ
ของผมก็ปกตินะขยะ เลขพัสดุก็ปกติ
ปกติเนาะโอเคจะได้เดินใกล้ๆละ
เออ ตอนนี้ เลขปกติขยะปกติ
เลขปกติ
นี่เหี้ยปะวะ ชั้นนี้ปกติเลขกันปกติ
แย่แล้วมันจะปกติสองชั้นจริงๆวะกิจ
รอรุ้นเลย
แต่มันมีชั้นหนึ่งที่เราแบบเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ
เตรียมอยู่แล้ว เออนั่นดิ
ใช่มันปกติสองชั้นวะมันอยากให้เราเดินไกลจริงแน่เลย
แค่นี้ไม่ปกติ อุ้ย
ว้ากูออกไม่ได้
โคตรแหลกอะไอ้เหี้ยกระตุกที่ผ่านอ๋อ อ๋อ ไม่อยากให้เดินไกลจริงเนี่ย ถุงปกติ เลขพัสดุปกติ เจ้าครับ
ถุงผมก็ปกติครับ
เล่นจนเอ้าเชี่ยเอ้าทำไมกูดูดมาด้วยอ่ะเอ้า
อ่ะ
กูยังไม่ออกจากลิฟต์เลย
กูเจอไปแล้วไม่ใช่เหรอ กูเจอไปตั้งแต่แบบชั้นแรกเลยไม่ใช่เหรอมันมีเจอซ้ำด้วยวะ
ไม่เจอซ้ำไม่เหลือวะ
It's Johnny
เดี๋ยว โอเค
โอเค
โอเคเลย ง่ายอันนี้มีกูวะ โอเคเรียกวัสดุจ้ะ
16แล้วอ่ะ
ต่อไปก็ถุงตรงกูแน่นอน เดาเลย
ต่อไปเท่าไหร่
รู้
500
ต่อไปก็เป็นถุงกูเดาเลย ไม่มีอะไรมาก อ้าวเฮ้ยไม่ใช่เหี้ยอะไร
แย่แล้วว่ะ อ่าฮ่า
เหี้ยแล้วไง สิบห้าแล้ว
อ่าฮ่า
ลืมด้วยอันนี้ลืมด้วย มันต้องมีอะไรซ้ำๆอยู่วะ มึงมองเลยอะไรแปลกๆ หรือว่ามันปกติวะ
อ่าฮะ
ดูดีก่อน ปกติอะ
เออ
มันยังไงเราวิ่งไกล
ปกติว่ะ
เออ มันมีมากกว่านี้อีกเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งคิดมาแล้วจะถูกด้วยวะ
เฮ้ยผ่านว่ะ
ไม่ชอบเลยเสียงเงี้ย เฮ้ยจ่าวิ่งมาแล้ว
โอ้โหมึงมีเสียงแล้วมึงวิ่งมาเลย
จ่าเหี้ยมาแล้ว
โอ้ยมันทำลายกำแพงได้ด้วย
ไอ้จ่า ที่มันวิ่งชนกำแพงเลยเลยจ่า ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะวิ่งมาทำเหี้ยตรงนี้จ่า
อ้าวอ้าวกูตาย
ประตูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
เหี้ย ฝั่งนี้นั่นเลย อ๋อลิฟต์อยู่นั่นนี่ว่ะ โอ้ยสัตว์เรียบร้อยละไอ้เหี้ย
กูก็วิ่งวนอ่ะแต่อยู่ๆกูก็วิ่งมาเจอมึงเฉยเลย
เหี้ยประตูมันอยู่กลางเลยว่ะจ่าวิ่งคนละทางนี่มันเอาใครวะ โอ้มันเอากูไอ้เหี้ย
ลิฟต์มันอยู่ตรงกลางนี่หว่าต้องให้มันวิ่งชนปะ
เออ แล้วจะวิ่งชนไงแบบนี้เหรอ
ไม่รู้
โอ้มันวิ่งไล่กูอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อมึงต้องให้มันชนไปเรื่อยๆกิจต้องให้มันชนกำแพงไปเรื่อยๆลิฟต์มันจะเปิด
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออล่อไปล่อไปล่อไป
เออเนี่ยจริงเลยจริงเลยจริงเลย แล้วลบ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 จ้าลบจ้าลบ จ้าลบดิเฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
อ้าวเหี้ย ที่กูอยู่ข้างนอกแต่กูรอด
ง่ายไว้เหี้ย ได้600แล้ว
600แล้วฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรใหม่ๆหรืออยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ See you again later.